เดินเข้ามาทั่วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ <coughs> จุดไหนตำแหน่งไหน ป่านี่มันรกนะครับ ทึบ เหง้า ต้นไม้ขนาดยักษ์ใหญ่ นะครับ ที่ยัง มีชีวิตอยู่ ลักษณะป่าดิบแล้งนะครับ Dry Evergreen Forest นะครับ
ก็เป็นเสียงนกป่านกพระดกหรือว่านกตีทอง ก็อยู่ในวงสกุลเดียวกันนะครับ รวมถึงนกปกนะครับ
ก็มาดู
พอดมใกล้ๆเนี่ยมีกลิ่นที่ชวนดมนะครับ มีกลิ่นที่ ค่อนข้างที่จะหอมหวาน ลักษณะทรงเลื้อยนะครับ เถาขนาดใหญ่นะครับ ก็ ออกดอก ในป่าดงดิบแล้งนะครับ
เดินมาเข้าในป่าได้ สักพักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าดิบแล้งนี่ก็ มีความรกนะครับ เถาวัลย์เกี่ยวพัน ไม้พุ่มทรงหนามต่างๆ ไม่ค่อยมีเส้นทาง ทัศนวิสัยในการเดินนี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ
ออกดอก ตามกิ่งลำต้นนะครับ โทนออกสีเหลืองขนาดเล็ก พอดมใกล้ๆเนี่ยมีกลิ่นที่ชวนดมนะครับ มีกลิ่นที่ ค่อนข้างที่จะหอมหวาน นะครับ มีกลิ่นที่หอมหวานนะครับ ก็ เป็นไม้ลักษณะทรงเลื้อยนะครับ เถาขนาดใหญ่นะครับ เมื่อ อายุ มากขนาดเต็มที่ก็มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ ต้น พลิ้วกาติด หรือว่าต้นช้างสารสับมันนะครับ ก็ ออกดอก ในป่าดงดิบแล้งนะครับ
เดินเข้ามาทั่วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ <coughs> จุดไหนตำแหน่งไหน ป่านี่มันรกนะครับ ทึบ เดินยากลำบากนะครับ เถาวัลย์ ไม้ทรงพุ่มทั้งเป็นหนามนะครับ เกี่ยวพันกัน เดินมาก็ติดตรงนั้นตรงนี้นะครับ เดินมาตรงนี้ก็ มีพื้นที่โล่งนึกว่ามี เหง้า ต้นไม้ขนาดยักษ์ใหญ่ นะครับ ที่ยัง มีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นลักษณะ ขนาดใหญ่มากนะครับ เป็นธรรมชาติที่มัน มี ลักษณะ โคนต้นที่เป็นแนวราก ดูแปลกตานะครับ ดูอย่างนี้ถ้าคนที่มีประสบการณ์คง ดูเปลือกก็น่าจะพอรู้นะครับแต่ว่าให้แน่ใจนี่ก็มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้ายังมีใบอยู่ช่วงนี้ก็ มีการผลิใบ อ่อนออกมานะครับลักษณะนี้ก็ เป็นต้นมะค่าโมงนะครับขนาดใหญ่อายุ มาตั้งแต่ในอดีตยาวนานนะครับ ก็จะโดนตัด ตั้งแต่ในอดีต นะครับดูลักษณะแล้วเขาก็แตกลำต้นขึ้นไปหลายแขนงนะครับ ก็มีเสียงนก ส่งเสียงหลายตัว เป็นเรื่องปกติในลักษณะป่า ภูเขานะครับ ลักษณะป่าดิบแล้งนะครับ Dry Evergreen Forest นะครับ
ก็เป็นเสียงนกป่านกพระดกหรือว่านกตีทอง ก็อยู่ในวงสกุลเดียวกันนะครับรวมถึงนกปกนะครับ
ก็มาดู ใกล้ๆนะครับชัดๆรากของเขานี่ก็จะ โค้งนะครับ สู่ ด้านล่างตามแนวหินทรายนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แนวรากตัวนี้นี่ก็ ประมาณ ห้าสิบนะครับฝั่งนู้นนี่ก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ ฝั่งนู้นก็จะใหญ่กว่านะครับ ตรงกลางเนี่ย ตรงโคนกลางที่มีลักษณะ อาจจะโดนตัด นะครับดูลักษณะตั้งแต่ในอดีตนะครับ ก็ แตก เป็นลำต้นหลาย แขนงขึ้นไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็เห็นเป็น แก่นนะครับ ก็เป็นกลุ่มในไม้ที่มีความ ทนทาน แข็งแรงนะครับสำหรับ มะค่าโมงนะครับ ก็ดู ความใหญ่ของเขานะครับ ก็เป็นตามที่มันเกิดตามธรรมชาติที่มี ตั้งอยู่บน แผ่นหินทรายขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นใบ มะค่าโมงนะครับ ช่วงนี้ก็ผลิไป นะครับต้นไม้ส่วนมากถ้าต้นไหนที่มัน เป็นกลุ่มต้นไม้ที่ผลัดใบนะครับ ขนาดนี้ก็ <coughs> มันใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันดูได้ไม่ชัดนะครับถ้าเปรียบกับคนถือว่า อุปกรณ์ขาตั้งกล้องเนี่ย <coughs> ไม่สะดวกใช้งานนะครับมันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ